สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tractor Room Channel ครับ เดี๋ยววันนี้นะครับจะมาพูดให้ฟังเกี่ยวกับการกลับกระทะล้อนะครับนะซึ่งการกลับนะครับมันจะกลับได้รุ่นเดียวเออสองรุ่น จะมี สี่สิบเจ็ด แรงกับ ห้าสิบ แรงนะครับ นี่นี่แต่ว่าปัจจุบันก็น่าจะเป็น อ่ะห้าสิบ แรงนะครับ นะซึ่ง ที่สามารถกลับล้อได้นะครับ เพราะว่าถ้าจะเป็น แอล สี่สิบ แอล สามสิบหก ตัวนี้มันจะตายตัวเลยนะครับ กลับไม่ได้ นะครับ ถ้ากลับได้ก็จะเป็นกรณีล้อหน้านะครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะมาพูดล้อหลังให้ฟังก่อนนะครับ ซึ่งคุณผู้ชมจะเห็นนะครับ ถ้าไปดูรถอยู่ที่ศูนย์นะครับ กระทะมันจะไม่ได้อยู่แนวนี้นะครับ มันจะเป็นตัวตัวเนี้ยตัวที่เรามองเห็นตัวเนี้ยประกบเข้าไปนะครับ นะตัวนี้ก็คือตั้งแต่ซื้อมาแต่ศูนย์ใหม่ๆนะครับนะ แล้วทีนี้วิธีการถ้าถามว่าวิธีการสลับเนี่ยจะสลับยังไงนะครับ ก็คือ เอาล้อซ้ายนะครับ ไปไว้ที่ล้อขวา เอาล้อขวาไปไว้ที่ล้อซ้ายนะครับ กระทะก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่จะเป็นแบบนี้นะครับ จะเป็นเว้าโค้งเข้าไปข้างในนะครับ แล้วทีเนี้ยสำหรับข้อดีของมันนะครับ ข้อดีของการกลับกระทะล้อเนี่ย ก็มีอยู่ประมาณ สองสาม อย่างนะครับ ซึ่งอย่างแรกเลยก็คือหนึ่งปลอดภัยต่อจุกลมนะครับอ่ะคุณผู้ชมสังเกตดูจุกลมนะครับ จากปกติถ้าเกิดว่าเราไม่กลับเนี่ยจุกลมจะอยู่ด้านนอกนะครับ ซึ่งเวลาทำงานเนี่ยสมมุติว่าไปอ่าสมมุติว่าไปไปเบิกป่าอ่ะแล้วนี้เวลาไปดันไม้เนี่ยนะถ้ามีไม้แทงเข้ามาปุ๊บเนี่ยโดนจุกลมเนี่ยนะครับ อาจจะทำให้ล้อรั่วกลางแปลงได้นะครับนะก็จะทำให้เราเนี่ย ขับเคลื่อนออกมายากนะครับนะ แล้วก็สองนะครับ เวลาที่เราไป ทำงานที่มีตมมีโคลนมีเลนเนี่ย ตัวเนี้ยมันจะกว้างกว่านะครับ เวลามีดินเนี่ยถ้าติดเข้ามาใช่ไหมเวลาทำความสะอาดเนี่ยมันก็จะทำได้ง่ายกว่านะครับ เพราะว่ามันกว้างกว่านะครับ แล้วก็สองนะครับ ปลอดภัยนะครับต่อการ การพลิกคว่ำของรถนะครับ เพราะว่า เราขยายออกมาเนี่ยเราสลับเนี่ยมันจะเพิ่มความกว้างออกมาห้าเซนติเมตรด้านละห้าเซนติเมตรนะครับ นะนี่นะครับ ถ้าเป็นยางโอตานี่มันก็จะกว้างออกมากว่านะครับ แต่ว่าถ้าเป็นดันลอปมันก็จะแบบแบบของผมอ่ะดันลอปมันจะไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่นะครับ นะนี่ครับถามว่ากลับแล้วมีผลเสียต่อเฟืองขับไหมไม่ไม่เกี่ยวนะครับ ไม่เกี่ยวกันนะครับ เพราะว่า ส่วนมากคนเขาก็จะกลับนั่นแหละนะครับนะบางศูนย์เขาจะถามมาเลยว่ากลับไหมนะครับ ก็กลับเลยก็ดีนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เหมือนกันหมดนะครับ แค่สลับด้านหน้าเข้าด้านในเฉยๆนะครับ ส่วนมากคนก็จะกลับ นะครับ ให้มันปลอดภัยต่อจุกลมนะครับ ส่วนล้อหน้าล้อหน้าจุกลมก็ยังอยู่ข้างนอกอยู่ ถ้าอยากกลับก็กลับได้นะครับ แต่ว่าเวลาไถเนี่ย เวลาไถมันจะวิ่งร่องต่อร่องใช่ไหมครับ แล้วก็จะกะยากด้วยเลยนะครับ เพราะว่าล้อหน้าจากปกติแล้วชิดขอบนะครับ เราก็ต้องไปชิด ชิดในเข้าไปอีกนะครับนะ เพราะว่า ล้อหน้าเนี่ยมันจะไม่ตรงกับล้อหลังนะครับ ก็คือขนาดองศามันมันจะไม่ตรงกันนะครับ มันจะขยับออกมาอยู่ข้างนอกอีกนะครับนะ นี่แหละนะครับผมสำหรับข้อดีของมันนะครับกลับทั้งล้อหน้าล้อหลังนะครับ ล้อก็จะดูกว้างขึ้นนะครับ นี่นะครับก็ดูกว้างนะครับ นี่ยางโอตานิครับ ที่หลายๆคนชื่นชอบครับโอตานิ ดูดอกล้อหน้าครับ นี่ดอกดอกจะเตี้ยก็จริงนะครับแต่ว่าแข็งนะแข็งจริงๆนะครับ ของดันหลบผมเนี่ยมันอ่อนนะครับ เยอะอยู่แต่ว่าอ่อน นะ นี่ครับ วันนี้ขน ฝุ่นครับ ฝุ่นขี้วัวครับ แอล ห้าสิบ นี่แหละนะครับ นี่ใส่ตัวนี้นะครับนี่ครับ ใส่กระบะอเนกประสงค์ครับ นี่ครับ สวยๆครับคันนี้ นะ อันนี้ น่าจะซีลรั่วครับ ล้อหน้าด้านซ้ายของผมก็รั่วเหมือนกันนะครับเดี๋ยวจะได้เปลี่ยนอยู่นะครับ เขาบอกว่าค่าอะไรประมาณร้อยห้าสิบเออร้อยห้าสิบก็ร้อยห้าสิบก็ว่าอย่างนี้ <laughs> นี่ครับ ไม่มีอะไรมาพูดมากหรอกนะครับแค่ไม่ได้เจอกันนานนะครับนี่แหละมันก็กว้างขึ้นนะครับ โอ้ยางโอตานี่ดูนี่กว้างจริงๆครับ ดูแนวดอกของเขานะครับ แนวดอกจะตรงนะครับจะไม่โค้งเหมือนอ่าดันลอปนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูดันลอปอ่านี่นะครับ ก็คือยางดันลอปนะครับนี่ก็จะเห็นความแตกต่างได้ชัดเจนเลยใช่ไหมครับตัวนี้จะสูงใช่ไหมอืมแล้วทีนี้มันจะแคบนะครับดูในกล้องมันเหมือนจะจะไม่จะมันกว้างๆใช่ไหมแต่จริงๆมันแคบๆเองนะครับล้อตัวนี้นะ นี่นะครับนี่ ก็จะเห็นได้ว่ามันสูงต่างกันนะครับก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับแต่ว่าล้อหน้าเนี่ยก็ไม่ถือว่าต่างกันมากสักเท่าไหร่นะครับล้อหน้าก็ เท่าเทียมกันได้นะครับทัดเทียมกันได้เลยนี่ครับกับพรีเซนเตอร์ตัวน้อยครับผมสวัสดีครับหน่อย สวัสดีครับหน่อย <laughs> สวัสดีครับไม่เป็น <laughs> อ่ะนี่นะครับ ก็คือยางดันลอปนะครับ มันก็จะสูงกว่าแต่ว่ามันจะแคบกว่านะครับ นะนี่ก็คือรถของเราเองนะครับรถของเราเอง จอดครับไม่มีงานครับห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นี่ครับ อ่ากับเครื่องอัดฟางนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันกับผมคลิปหน้านะครับกับแทรกเตอร์โดมครับผมสวัสดีครับ